ดูนะคะทุกคน อันนี้โอ้ย อันนี้ที่ว่าอยู่ในหม้ออยู่นะ นี่นะคะ เดี๋ยวปูจะเอาออกนะ ดูนะคะ สวยมากๆเลยค่ะทุกคน โอ้โอ้โอ้ยนี่ สวยมากๆ ดูความกรอบ แล้วหนังพองดีมากเลยนะคะ เรามาดูเนื้อหมูกันนะ นี่ ข้างในจะนุ่มมากเลยนะคะ โอ้โห กรอบ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ปูจะชวนทุกคนมาทำหมูกรอบแบบเร่งด่วนนะคะ วิธีทำง่ายๆนะคะ ใช้เวลาไม่นานนะ แล้วก็ไม่ต้องต้มอะไรเลยนะคะ แค่มีหม้ออบลมร้อนอย่างเดียวจบเลยนะคะ เป็นวิธีง่ายๆ ง่ายมากๆ ปูทำได้ทุกคนก็ทำได้ ปูพูดเลยนะคะ อันนี้จริงๆ แล้วนี่นะคะ นี่ ดูหมูนะ สวยไหมคะ ดูหนังนะ กรอบมากๆนะคะ ความกรอบนี่ไม่ต้องถามนะ ก็ก่อนที่จะไปดูวิธีทำนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ปูด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ปูด้วยนะ จะได้เป็นกำลังใจให้ปูในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยจ้า มาค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำหมูกรอบแบบเร่งด่วนกันนะคะ นี่เป็นส่วนของท้องนะ หมูที่ปูใช้วันนี้นะคะ แล้วปูก็เอามาล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่นะคะ เอา เลือกหมูที่ว่ามันประมาณครึ่งๆนะคะ อย่าเอามันเยอะนะ ถ้าเอามันเยอะมันไม่ค่อยอร่อยนะ แต่ก็แล้วแต่คนชอบนะ บางคนก็อาจจะชอบแบบมันเยอะๆเนาะ แต่ปูไม่ค่อยชอบนะคะ ปูจะเอาแบบนี้นะ แบบ3ชั้นแบบนี้เลยนะ โอเค อันนี้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะ ต่อมาเราก็จะเอาหมูมาห่อฟอยล์เลยค่ะ นี่ แบบเร่งด่วนนะคะ อันนี้ง่ายๆนะ ไม่ต้องทำอะไรมากเลย แล้วปูก็จะห่อไปนะ เดี๋ยวปูกลับด้านก่อน ห่อแบบป่องๆหน่อยนะ อันนี้ก็เอาขึ้นมา อันนี้แหละ ให้มันมีป่องๆลมๆหน่อยๆนะ ไม่ต้องเอาแนบหมูมากนะ นี่ แล้วปูก็จะใส่น้ำเปล่าไปนิดหน่อยนะ น้ำเปล่านี่แหละ มันจะทำให้หมูเรานุ่มนะคะ โดยที่เราไม่ต้องต้มนะ จะใส่เข้าไปในหมูเลยนะ แค่นิดหน่อยพอนะ มันจะหกไหม โอเค โอเคพอแล้วไม่ต้องเยอะหรอก นิดหน่อยพอ แล้วเราก็ห่อเลยค่ะ พันพันพัน แบบป่องๆอ่ะ บีบบีบมันเข้าไป ห่อแล้วก็ปิดปากฝั่งนี้ด้วยนะ โอเคแค่นี้แหละ ได้ละเดี๋ยวเราเอาไปเข้าหม้ออบลมร้อนกันค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาหมูเข้าหม้ออบกันนะคะแต่ก่อนที่เราจะเอาหมูเข้าหม้ออบอ่ะทุกคนจะต้องอุ่นหรือทำความร้อนทำให้หม้อเนี่ยร้อนก่อนนะคะสัก 2-3 นาทีนะแล้วก็หลังจากนี้เราก็เอาเข้าไปเลย เอาหมูเข้าไป นี่ปูทำร้อนมาแล้วนะขนาดหมูนี่แล้วแต่หม้อของเพื่อนๆนะว่าขนาดใหญ่ขนาดไหนนะคะ แล้วเราก็ตั้งไฟ ปูจะให้ ไฟมัน200องศานะคะ เนี่ย200องศาแล้วก็เวลาอยู่ที่20นาทีก่อนนะสตาร์ทเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะ ตอนนี้ก็ครบ20นาทีแล้วนะคะ เราก็เอาหมูออกมานะ นี่นะคะเดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกันนะ โอ้ยควันเลยนี่ ประหยัดเวลาของเราไปได้เยอะนะคะไม่ต้องต้มไม่ต้องอะไร แล้วเราก็ปล่อยให้หมูเย็นก่อนนะไม่ใช่เย็นโทษที ให้หมูพออุ่นๆน่ะเดี๋ยวปูขอเอาออกจาก ฟอยล์ก่อนนะคะ นี่นะคะทุกคนปูก็เอาหมูออกจากฟอยล์เรียบร้อยแล้วนะก็รอให้มันอุ่นสักแป๊บหนึ่งนะมันยังร้อนจัดนะคะเราจับไม่ได้เนาะตอนนี้หนังหมูก็เริ่มอุ่นๆแล้วนะ ปูก็จะจิ้มเลยนะคะ จิ้มให้มันพุนเลยนะเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงนะคะนี่นะคะทุกคนปูก็ จิ้มจนคิดว่าหนังมันพุนแล้วนะ กระเด็นกระดอนนะคะนี่นะปูก็คิดว่าหนังมันน่าจะพุนแล้วนะ โอเค จากนั้น ปูก็จะบั้งหนังหมูนะคะ ให้มันเป็นตารางนะเป็นรูป สี่เหลี่ยมตารางตารางอ่ะ ให้มันลึก ลงจนถึงแบบเนื้อเลยนะ นี่นะคะ นี่ก็ประมาณนี้นะ โอเค แล้วปูก็จะผ่าครึ่งนะคะ ปูไม่บั้งเล็กอะ่ะ หลังจากนั้นปูก็จะทาเกลือนะตรงหนังนะคะเกลือปูหมดพอดีเลยอันเนี้ย ปูก็จะโรยเกลือไป โรยให้ทั่วเลยนะ แล้วด้านข้างเนี่ยปูก็จะโรยสักนิดหน่อยนะคะ ให้มันพอมีรสชาติไม่ต้องเยอะนะ เดี๋ยวมันจะเค็ม เนี่ยให้มันพอมี เอามือถูๆหน่อยก็ได้ค่ะ ด้านข้างด้วย เนี่ยปาดเกลือเข้าไป เสียดาย อันนี้ปูก็จะโรยนิดๆหน่อยๆ เหมือนกัน ให้มันพอมีรสชาติ เพราะเราไม่ได้ต้มเนาะ โอเคค่ะ แค่นิดเดียว ไม่ต้องเยอะนะ แค่นี้แหละ ด้านหนังนี่เยอะหน่อย มันจะได้พองๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปแช่น้ำส้มสายชูนะ น้ำส้มสายชูปูเตรียมไว้แล้วนะคะ แล้วเราก็เอาด้านหนังลงนะ นี่นะคะ ให้มันโดนให้ทั่วหนังนะ ดูขยับดูด้วยนะคะ ให้หมูมัน ให้ทั่วถึงหนังหมูอะ แช่ทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีนะคะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงนะ ตอนนี้ปูก็แช่ไว้ครบ 15 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาหมูเข้าหม้ออบกันนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวปูจะเอาด้านเนื้อขึ้นก่อนนะ เอาเข้าไปแล้วก็อบไฟเหมือนเดิมค่ะ 200 องศาเว้ย ใช่ 200 องศา เวลาเอา 15 นาทีก่อนนะคะ เอาด้านเนื้อ 15 นาที ครบ 15 นาทีแล้วนะคะ เราก็เปิดเอาหมูออก แล้วก็กลับด้านเห็นไหม ไหนมันเริ่มแตก เริ่มพองสวยแล้ว แล้วเราเอาเข้าอบอีก 30 นาทีนะคะ ไฟ 200 เหมือนเดิม โอ้ย ไฟ 200 เวลา 30 นาทีนะคะ ตอนนี้ก็ครบ 30 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูหมูกันนะ อุ้ย สวยมากเลยค่ะทุกคน ดูสิ นี่ สุดยอด นี่นะคะ เดี๋ยวเราเอาไปขึ้นไปข้างบนกันนะ ดูนะคะทุกคน อันนี้ โอ้ย อันนี้ที่ว่าอยู่ในหม้ออยู่นะ นี่นะคะ เดี๋ยวปูจะเอาออกนะ ดูนะคะ สวยมากๆเลยค่ะทุกคน โอ้โอ้โอ้ย นี่ สวยมากๆ ดูความกรอบ แล้วหนังพองดีมากเลยนะคะ สวยไหมคะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ดูความสวยงามของมันนะคะ นี่ข้างล่าง ดูค่ะ นี่นะ ดูอีกฝั่ง สวยมากเลยนะคะ เป็นวิธีง่ายๆนะคะ ใช้เวลาไม่นานแล้วก็ไม่ต้องต้มหมูด้วยนะคะ หมูออกมาสวยงามมากๆเลยค่ะ วิธีนี้ลองไปทำกันดูนะคะทุกคน คลิปนี้ปูต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ปูด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะ มาค่ะทุกคน เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะคะ นี่นะคะ เรามาดูเนื้อหมูกันนะ นี่ ข้างในจะนุ่มมากเลยนะคะ อ้าวโห กรอบ จะเอากรอบขนาดไหนเนี่ย เนื้อฉ่ำๆเลย สุดยอด ทุกคนฟังเสียงนะ